สวัสดีครับ พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ พุทธศิลป์ยุคปลายหลังกระดาน แล้วก็แม่เหล็กดูดติดค่อนข้างจะแรงนะครับ ลักษณะพิมพ์ทรงนะฮะ ก็ พระพักตร์คล้ายๆรูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับ เนื่องจาก จะมีตุ่มของพระกันสองข้างนะฮะ พระเกศจรดซุ้ม การวางแขนงดงามซอกแขนลึกนะครับ ฐานสิงเล็กคมลึก ฐานล่างมีร่องรอยของการยุบตัวเป็นแนวยาวตรงกลางนะครับ เอกลักษณ์ของวัดระฆังมีชัดเจนนะครับ ก็คือมี ร่องรอยของรักเก่าที่ยังหลุดไม่หมด ทั่วทั้งแผ่นหลัง และก็ทั่วทั้งองค์พระนะครับ สีน้ำตาลแบบนี้เป็นพวกของกลุ่มเหล็กนะครับ มวลสารที่ปรากฏให้เห็น ก็คือมีสีฟ้าตรงเม็ดนี้นะฮะ ส่วน จุดอื่น ก็ต้องดูด้วยกล้องกำลังขยายสูง การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ก็สังเกตได้จากเส้นซุ้มบริเวณนี้นะฮะ มีการเซตตัว เส้นสายขยุกขยิกนะครับ นอกนั้นก็ ดูได้จากร่องรอยของปูนที่งอกขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นที่ซอกแขน ตรงใต้ วงแขน ตรงใต้ฐานต่างๆนะครับ ด้านข้างปรากฏร่องรอยของลักฝังติดอยู่ตามรอยแตกรอยแยกชัดเจนนะครับ เมื่อดูในคูหา เราจะเห็นผิวที่ ไม่ค่อยจะราบเรียบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตรงแขน ตรงซอกแขน ตรง หน้าตัก นะครับ ตรงฐานต่างๆ ด้านนี้ ก็เช่นเดียวกัน ตามรอยแตกรอยแยกก็มี ลักฝังติดอยู่นะครับ เส้นซุ้มตรงนี้จะเห็นมวลสารสีฟ้านะครับ ด้านใน ผิว ก็เป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับ เห็นเส้นชายจีวรชัดเจน เห็นร่องรอยของการยุบตัวเป็นแนวยาว ตรงฐานล่างสุด บ่งบอกว่าพระสมเด็จองค์นี้ เป็นพระสมเด็จยุคปลาย รูปนี้ถ่ายด้านหลังนะฮะ ร่องรอยของลักเก่าที่ยังหลุดไม่หมด มีดินสอเหลืองนะฮะ มีปูนที่งอกขึ้นมา สีขาวๆแบบนี้นะเป็นปูนที่งอกขึ้นมา มีเศษทองคำ มีกลุ่มเหล็ก มีลักที่ยังหลุดไม่หมดนะครับ กลุ่มเหล็กนะฮะ เศษลักเศษฐาน ด้านหน้านะฮะเนื้อพระงดงามมากนะครับ ดูด้วยกล้องธรรมดาจะไม่เห็นความ งดงามแบบนี้ พระสมเด็จแท้ๆเนื้อหาต้องมีชีวิตชีวานะครับไม่แข็งกระด้าง ตรงนี้เป็นเม็ดทองคำนะครับ ซอกแขนมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจนนะครับ มวลสารสี น้ำตาล ตรงนี้ น่าจะเป็น ดินนะครับ ซอกแขนด้านซ้าย ตรงนี้เป็นกลุ่มเหล็ก ในบริเวณที่ลาดเอียงจะเห็นปูนงอกชัดเจนนะครับ เส้นลักฝังอยู่ตามรอยแตกเต็มไปหมด เส้นซุ้มปรากฏมวลสารให้เห็นนะฮะเป็นมีทั้งดินกำแพงมีทั้งเหล็กนะครับ มีรอยแตก มีเส้นลักฝังติดอยู่ บริเวณในส่วนที่ลาดเอียงก็มี ปูนงอกขึ้นมา พื้นคูหา เห็นปูนงอกเป็น ตะปุ่มตะป่ำนะครับ สีขาวๆเป็นจุดเป็นจุดอย่างนี้เป็นปูนที่งอกขึ้นมานะฮะ มีเล็กมีใหญ่ไม่เท่ากัน ตรงนี้เป็นทองคำนะครับตรงนี้เป็นดินสีฟ้า เส้นสายของซุ้มมีการเซตตัวขยุกขยิก ฐานล่างสุดนะฮะ มีร่องรอยของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน ในส่วนที่ต่ำนะฮะก็มีปูนงอกขึ้นมา เส้นซุ้มเป็นก็งดงามเป็นธรรมชาติ ฐานสิงห์กับฐานที่สองนะครับ สองเม็ดนี้เป็นดินกำแพงนะครับ ในส่วนที่ลาดเอียงจะเห็นปูนงอกขึ้นมาชัดเจนนะครับ ธรรมชาติแบบนี้เป็นตัวตัดสินว่า เราควรจะ เก็บพระองค์นี้ไว้ไหม นะครับ ตรงนี้ก็เป็นฐานสิงห์กับฐานที่สองนะครับ หัวเข่าด้านขวาขององค์พระ การนั่งเราเห็นรูปพระบาทซ้ายลางๆนะครับ ในส่วนที่ลาดเอียงและในส่วนที่ต่ำก็มีปูนงอกขึ้นมา พระแบบนี้ถือว่าเป็นพระที่ดูง่ายนะครับ หัวเข่าด้านซ้ายเส้นชายจีวร เส้นสายต่างๆของแขน มี การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน ตรงนี้เป็นเม็ดทองคำนะครับ วงแขนนะฮะ มีความเป็นธรรมชาติสูง มวลสารก็ปรากฏให้เห็นไม่ว่าจะเป็นเม็ดทองคำจุดดำจุดแดงนะครับ ตรงหน้าท้อง ก็มีปูนงอกขึ้นมาชัดเจน สิ่งเหล่านี้เป็นองค์ประกอบที่เราต้องนำมาตัดสินใจ ว่าพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่ เก่าถึงยุคไหม ตรงนี้ซอกแขนลึกนะฮะ เกศจรดซุ้มนะฮะ เส้นซุ้ม ก็ปรากฏมวลสารให้เห็น พระพักตร์นะฮะ ลักเก่าที่ยังหลุดไม่หมดก็ยังติดอยู่นะครับ มีร่องรอยของรอยแตกเก่า ก็ปรากฏให้เห็น ในส่วนที่ลาดเอียงแล้วรอบบริเวณก็มีปูนงอกขึ้นมา มีตุ่มมะกันด้านซ้ายเห็นเส้นใบหูชัดเจนนะครับ ส่วนด้านขวา ไม่เห็นนะ เห็นแค่ตุ่ม จึงทำให้พระพักตร์เป็นรูป คล้ายๆกับสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับ เรามาดูด้วยกล้องกำลังขยายสูงนะฮะ เป็นภาพสดๆเคลื่อนไหว สังเกตดูความ พลิ้วของเส้นซุ้มนะฮะ ซึ่งเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ พระลักษณะแบบนี้ถ้าเอาขึ้นคอนะฮะ พวก ปูนที่งอกขึ้นมาเป็นฝ้าขาวเนี่ยจะจางลง ก็จะเห็นการม้วนตัวของเส้นซุ้มชัดเจน แล้วก็มวลสารต่างๆก็จะปรากฏให้เห็น เขาเรียกว่าเนื้อเปิดนะครับ มาดูพื้นคูหานะฮะ เมื่อเราซูมเข้ามาใกล้ๆก็จะเห็นมวลสารปรากฏชัดเจนนะครับ จุดสีขาวแบบนี้เป็นปูนที่งอกขึ้นมานะครับ รอยแตกเก่า เช่นลักฝังติดอยู่ข้างใน ดินกำแพง ตะเกตนะฮะ งดงามมาก บริเวณพระพักตร์ในส่วนที่ลาดเอียง จะเห็นปูนงอกมาเป็นชั้นๆนะครับ กลุ่มเหล็กนะฮะ ลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมาแบบนี้ ก็จะทำให้ผิวพระ ไม่เรียบนะฮะ มีสูงมีต่ำ เนื้อพระมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพปรากฏชัดเจนนะฮะ ตรงนี้เป็นเม็ดทองคำนะครับ เส้นสายต่างๆขยุกขยิกนะฮะ ไม่เป็นเส้นตรง แสดงให้เห็นว่าพระตรงนี้มี อายุเก่าถึงยุคนะครับ ธรรมชาติวิทยา การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพต่างๆก็ปรากฏ ชัดเจนนะครับ ฐานสิงห์นะฮะในส่วนที่ลาดเอียง ก็จะมีปูนงอกขึ้นมาเป็นเม็ดๆสูงๆต่ำๆ เส้นสายขยุกขยิกนะฮะ ดินกำแพงปรากฏอยู่หลายเม็ดนะครับ ในส่วนที่ต่ำก็เห็นปูนงอกขึ้นมา มาดูด้านหลังนะครับ ปรากฏว่ามีกลุ่มเหล็กค่อนข้างจะเยอะ มีดินสีฟ้า มีลักเก่าที่ยังหลุดไม่หมด ในเนื้อพระก็มี มวลสารปรากฏให้เห็น มีทองคำ ทองคำก็หลายจุดนะฮะ ดินตรงนี้ออกเป็นสีเขียวๆ ดินสีฟ้า พระลักษณะแบบนี้ดูง่ายนะครับ เป็นพระที่ ถูกเก็บในพื้นที่เปิด ไม่ได้ถูกเก็บไว้ในหีบนะครับ พระที่เก็บไว้ในหีบจะดูยากกว่า พระสมเด็จองค์นี้ก็เป็นพระสมเด็จที่ เก่าเก็บไม่ผ่านการใช้บูชา ไม่ผ่านการล้างการเช็ดนะครับ เดิมๆ หยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ลงไปแล้วน้ำยาก็เกาะเป็นเม็ดกลม ฟองอากาศก็เริ่มขึ้น แสดงให้เห็นว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่ มีมวลสารหลัก เนื้อหาหลักก็คือปูนเปลือกหอย แล้วก็ มีอายุเก่าถึงยุคนะครับ ความงดงาม ที่ธรรมชาติสร้างสรรค์แบบนี้ ถือว่าคลาสสิกนะครับ พระสมเด็จ ถูกสร้างไว้เยอะนะฮะโดยเฉพาะพระยุคปลาย แล้วก็มีแม่พิมพ์ หลายร้อยแม่พิมพ์นะฮะ โดยเฉพาะพิมพ์ใหญ่ ไม่ใช่มีแค่4แบบ ตามที่ หนังสือของ พวกเซียน ได้ทำขึ้นมานะครับ ดังนั้นถ้าท่านศึกษาในเชิงอนุรักษ์ ศึกษาด้วย เนื้อหามวลสารความเก่า ธรรมชาติวิทยาและการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ท่านก็จะมีโอกาสที่ ได้บูชาพระสมเด็จแท้ๆ นะครับ แต่ถ้าท่านศึกษา ตามเซียน โดยหวังที่จะเอาพระ ที่เซียนชี้ พระที่มีความเหมือนเซียน นะฮะเอามาขายให้เซียนราคาเป็นล้าน รับรองว่าหมดสิทธิ์นะครับ เหมือนวิ่งไล่ตามเงาตัวเอง ทั้งนี้ก็เพราะว่าเขาไม่ซื้อแน่นอน เขาไม่ซื้อพระในราคาแพงๆเป็นล้านหรอกครับ ดังนั้นคนที่เอาพระขึ้นไปห้างไปให้เซียนดู โดยที่หวังที่จะขาย ก็ต้องถูกเซียน ตีเก๊ ไปทุกราย นะฮะ การตีเก๊ก็คือการตัดปัญหา ถ้าบอกแท้ก็จำเป็นต้องซื้อนะเพราะว่า สร้าง power สร้างวาทกรรมไว้เยอะว่าใครมีพระ แท้ๆแบบนี้แบบที่ตัวเองเอามาโชว์เนี่ยจะซื้อราคาเป็นล้าน มีวาทกรรม อีกวาทกรรมหนึ่งก็คือ สร้างภาระให้ลูกหลาน นะครับ ซึ่งทางฝ่ายเซียน มักจะพูดคำนี้นะฮะ ในความเป็นจริงนะฮะ การซื้อพระในราคาแพงๆ ก็จะเป็นการสร้างภาระให้ลูกหลาน มากกว่าซื้อพระ บูชาพระในสายอนุรักษ์นะครับ ทั้งนี้ก็เพราะว่า ถ้าเกิดบูชาพระองค์ แพงๆจากเซียนไปแล้ว เวลาเซียนท่านนั้น ตาย ท่านจะเอาพระไปคืนกับใครนะครับ ไปขายให้เซียนท่านอื่น เขาก็ไม่ซื้ออยู่แล้วนะครับ ลักษณะแบบนี้ ถือว่าสร้างภาระให้ลูกหลานจริงๆนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ก็แค่นี้ก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ